วันนี้ Mentor Rosie มี สาม เทคนิคที่จะสามารถทำให้คุณเอาชนะก้าวข้ามผ่านจากความกลัวไปได้นะคะ เทคนิคแรกเขาบอกบอกว่าให้เรายอมรับและไม่ปฏิเสธเมื่อเรามีความกลัวเกิดขึ้นค่ะ โดยธรรมชาติของคนเราเวลาเรารู้สึกกลัว เราจะปฏิเสธตัวเอง เราจะโกรธตัวเอง คุณเป็นอยู่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาคุณต้องการที่จะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น ต้องการขายของออนไลน์ คุณจะมีความรู้สึกกลัวว่าฉันเรียนมาน้อย ฉันยังไม่เคยขายของออนไลน์ ค่าโฆษณา Facebook เขาบอกว่าแพง ดังนั้นคุณจะกลัว แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่กล้าลงมือทำนะคะ ดังนั้นเทคนิคก็คือให้คุณยอมรับและไม่ปฏิเสธค่ะ แล้วคุณบอกว่านั่นคืออดีตผ่านไปแล้ว นี่คือปัจจุบัน ฉันจะก้าวข้ามผ่านความกลัว ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเอาชนะอุปสรรคให้ได้ และเทคนิคที่สองนะคะ ให้คุณ stop หรือว่าหยุดความคิดลบๆค่ะ เพราะว่าความคิดลบๆเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นในความคิดที่หนึ่ง ความคิดที่สอง และความคิดที่สาม มันจะเกิดขึ้นเหมือนขบวนรถไฟเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อความคิดลบบอกกับคุณว่า ฉันกลัว ฉันไม่กล้าลงมือทำ เพราะว่าฉันยังไม่เคยเรียนออนไลน์ ความคิดลบที่สองจะเกิดขึ้นมาอีกนะคะ เกิดขึ้นมาบอกว่า ก็เพราะว่าบ้านฉันจน บ้านฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีความรู้มากพอ เห็นไหมคะ ความคิดลบมาร่วมกันเหมือนขบวนรถไฟเลยค่ะ และในเทคนิคที่สามนะคะ ให้คุณย้ายโฟกัสค่ะ การย้ายโฟกัสหมายถึงปกติเวลาคุณคิดลบหรือคุณกลัว คุณจะโฟกัสอยู่ที่ความกลัวหรือความคิดลบนะคะ ให้คุณลองทำแบบนี้นะคะ ให้คุณบอกกับตัวเองว่า สมมุติว่าความคิดลบมันไม่ได้มีอยู่จริง สมมุติว่าความจริง นั่นก็คือความคิดลบและความกลัวนั้นไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นเรื่องโกหก ดังนั้นคุณรู้สึกยังไงคะ เบาขึ้นใช่ไหมคะ และให้คุณถามตัวเองต่อนะคะ สมมุติว่าฉันได้สำเร็จแล้ว ฉันรู้สึกยังไง ฉันได้ขายของออนไลน์แล้ว ฉันได้เงินล้านแล้ว คุณรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นนี่แหละค่ะ ให้คุณจำความรู้สึกนี้ให้ได้ แล้วโฟกัสที่ความรู้สึกนี้นะคะ คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านจากความกลัวไปได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะเรียนออนไลน์นะคะ การทำคลาสออนไลน์เงินล้านนะคะ หรือคลาสออนไลน์สมองเงินล้านคุณสร้างเองได้ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at Scale Up Success นะคะ